สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับวิชาการงานอาชีพสำหรับวันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียนใหม่ หนูเข้าครัว ถ้าพูดถึงเรื่องของการเข้าครัวแล้ว เราก็จะคิดถึงการทำอาหารใช่ไหมคะนักเรียน การเตรียมอาหารอย่างถูกต้องช่วยให้อาหารดูน่ารับประทาน และคงคุณค่าทางโภชนาการ เกิดความปลอดภัยในการบริโภค และยังเป็นการช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งส่งผลให้ครอบครัวนั้นมีความสุข ทีนี้นักเรียนมาดูนะคะในการประกอบอาหาร อาหารที่เรารับประทานนั้น ส่วนใหญ่จะต้องผ่านกระบวนการของการประกอบอาหารเสียก่อนนะคะ อาหารจึงจะสุก ถูกสุขอนามัยมีรสชาติและมีสีสันที่น่ารับประทาน การประกอบอาหารมีวิธีการดังต่อไปนี้ค่ะ การหุง การต้ม การลวก การนึ่ง การทอด การผัด การปิ้งย่าง และการอบ การหุง ลักษณะของการประกอบอาหารคือนำข้าวใส่ในหม้อหุงข้าวไฟฟ้า แล้วใส่น้ำตามที่ระบุไว้ข้างหม้อ จากนั้นเสียบปลั๊ก แล้วจึงกดสวิตช์ที่ตัวหม้อ รอจนข้าวสุก ตัวอย่างอาหารเช่น ข้าวสวยค่ะ ต่อไปนักเรียนมาดูการต้มนะคะ ลักษณะของการประกอบอาหารก็คือใส่น้ำลงไปในภาชนะ เช่นหม้อนำไปตั้งบนเตาจนน้ำเดือด แล้วจึงใส่อาหารลงไปในน้ำเดือด รอจนอาหารสุก ตัวอย่างอาหารเช่น ไข่ต้ม ต้มยำกุ้ง หรือต้มจืดค่ะ ต่อไปการลวก ลักษณะการประกอบอาหารคือนำอาหารใส่ในภาชนะที่มีน้ำเดือด ทิ้งไว้สักครู่ แล้วจึงนำขึ้นหรือเทน้ำเดือดลงในอาหารทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วจึงนำอาหารขึ้นนะคะ ตัวอย่างอาหารเช่น ไข่ลวก ผักลวก ต่อไปเป็นการนึ่ง นำอาหารใส่ในลังถึง หรือหวด แล้วอบด้วยไอน้ำเดือด จนกระทั่งอาหารสุก ตัวอย่างอาหารเช่น ปลานึ่ง ข้าวเหนียวนึ่ง การทอด ลักษณะของการประกอบอาหารคือนำอาหารใส่ในกระทะที่มีน้ำมันร้อนๆ จนอาหารสุก แล้วจึงนำอาหารขึ้นจากน้ำมัน ตัวอย่างอาหารเช่น ไก่ทอด ไข่เจียว ต่อไปเป็นการผัดนะคะ นำอาหารใส่ในกระทะที่มีน้ำมันร้อน หรือน้ำมันร้อนเล็กน้อย แล้วผัดอาหารกลับไปกลับมาจนสุก ตัวอย่างอาหารเช่น ข้าวผัด ผัดผัก ต่อไปการปิ้ง ย่าง การปิ้งคือการวางอาหารบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆ มักใช้กับของแห้ง ส่วนการย่างคือการวางอาหารบนตะแกรงเหนือไฟอ่อนๆ มักจะใช้กับของสด ซึ่งใช้เวลานานกว่าการปิ้งนะคะ ตัวอย่างอาหารเช่น ข้าวโพดปิ้ง ไก่ย่าง หมูย่างนั่นเองค่ะ สุดท้ายการอบ นำอาหารใส่ในเตาอบหรือเตาไมโครเวฟ โดยใช้ความร้อนทำให้อาหารสุกนะคะ ตัวอย่างเช่น ขนมเค้ก ขนมปัง และไก่อบค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือการประกอบอาหารนะคะ นักเรียนรู้จักวิธีการประกอบอาหารกันแล้วใช่ไหมคะ